วันละหมื่นสองหมื่นในการทำนายหน้า TikTok เห็นคนโชว์ยอดกันเยอะ มันทำได้จริงไหมครับ เป็นคำถามที่ผมถูกถามมาเยอะมากๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ มาดูนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ผมแคปจากคนที่เขาโชว์ยอดมานะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ นี่ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ดูนะ ไม่ใช่วันนี้นะครับ เป็นเจ็ดวันที่ผ่านมานะ เจ็ดวันที่ผ่านมาเขาได้ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ อ่ะ ตัวเลขเป็น หนึ่งหมื่น กลมๆนะ หนึ่งจุดแปด นะ ตัวนี้ยอดเข้าชมสินค้า หนึ่งล้านนะครับ ดู ดูตัวเลขนี้ให้ดีนะครับ ดูตัวเลขนี้ให้ดีนะ ทีนี้มาดูไอช่องของเราบ้าง <laughs> อ่า ดูช่องของเราบ้างนะครับ อ่า ดูเจ็ดวันบ้าง ดูเจ็ดวัน เดี๋ยวนะ หนึ่งวัน โอ้ ไม่ดู ไอ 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 เอ้ย ไอเข้า เจ็ดวันนะครับ ได้ยอดเข้าชม สี่หมื่นสองพันสองร้อย ยอดค่าคอมมิชชั่น หนึ่งจุดเก้า เค คราวนี้เดี๋ยวเราไปเทียบกันครับ อ่า มาเทียบกันเลยนะครับ คราวนี้ของเขานะครับ เขาบอกว่าเขาทำได้ หนึ่งล้านคลิก เขาได้เงินเท่านี้นะครับ ของเราเหรอ <laughs> ได้แค่ สี่หมื่นสองพัน คลิกเองครับ แล้วเราได้ยอดเท่านี้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรานะครับ สามารถทำคลิกได้เท่าเขา ได้ หนึ่งล้านคลิกเท่าเขานะครับ เราจะได้เงินเท่าไหร่นะ เทียบกันเห็นๆเลย เทียบฝีมือกันเลย อ่า เดี๋ยวนะ หนึ่งล้านใช่ไหม หนึ่ง ตึง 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 หนึ่งล้าน คูณด้วย พันเก้า คูณด้วย พันเก้าร้อย โอ้ ทบทวนวิชาคณิตศาสตร์ลืมไปนานแล้วเนี่ย หารด้วย สี่หมื่นสองพัน สี่สอง หนึ่งสองสาม ถูกไหมวะ ถูกแหละ เท่ากับ ตึง นี่ครับ ถ้าเราทำได้ หนึ่งล้านคลิก เราก็จะได้เงิน สี่ ห้าจุดสอง บาท ผลประกอบการไม่เลวนะครับ ถ้าเทียบฝีมือกันแบบนี้ อ่า เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดมากครับ ดูดีๆก่อนนะ คราวนี้มาดูในมุมมองของตัวยอดวิวยอดคลิกสินค้าด้านขวามือนี่บ้างนะครับ คลิปธรรมดา คลิปดีๆ คลิปบันเทิง คลิปให้ความรู้แบบดีๆเลย เจ๋งๆเลย กว่าจะได้ หนึ่งล้านวิวยากไหม โอ้โห จะว่าแต่หนึ่งล้านเลย หนึ่งหมื่นวิวก็ยากแล้วครับ คลิปธรรมดานะ แต่อันเนี้ยเป็นคลิปที่ปักตะกร้าด้วยอ่ะ โอ้ แล้วได้ หนึ่งล้านวิวด้วย เขาทำยังไง วิธีเดียวครับ คือเขาโปรโมทคลิปครับ อืม ใช้เงินแก้ปัญหาครับ ทำคลิปรีวิวดีๆ ต้องเป็นคลิปดีๆนะ คลิปธรรมดามัน มันจะไม่คุ้มการลงทุนนะ ถ้าเราจะโปรโมทต้องทำคลิปดีๆเลย ป้ายยาดีๆเลยนะครับ แล้วเราก็โปรโมท แล้วก็โปรโมทจำนวนคลิกเลยก็ได้ครับ ว่าอยากให้คนเห็น หนึ่ง ล้านคนต้องใช้เงินเท่าไหร่ อยากให้คนเห็น หนึ่งพัน คนต้องใช้เงินเท่าไหร่ ก็ไปดูเงื่อนไขของ TikTok เอาก็แล้วกันนะครับ แล้วพวกเราล่ะครับ วางแผนยังไงกันบ้างครับ จะทำคลิปป้ายยาปักตะกร้าแบบออร์แกนิก หรือจะโปรโมท หรือจะสร้างตัวตนแบบผมนะ ผมนี่ตั้งใจสร้างตัวตนเลยครับ สร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักให้คนจำได้ เขาจะได้มาซื้อของเราเยอะๆ พวกเราตั้งใจยังไงก็ได้ครับ วิธีใครชอบแบบไหนลุยเลย ขอให้แต่มันได้รายได้มาเถอะเนาะ ดีทั้งนั้นครับ ช่างเปียกสอนถ่ายทำครับ